สวัสดีครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรพารวยนะครับ วันจันทร์ที่หก ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ชุดสองตัวก็ประกอบด้วยนะครับสองตัวบนล่างนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้นะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวันที่วันจันทร์ที่ ต้นครับวันจันทร์ที่หก วันจันทร์ที่หกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรพารวย เจ็ดหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งชุดสองตัวบนล่างนะครับประกอบด้วยหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ขอให้ท่าน ขอให้ท่านสมหวังนะครับสาธุสาธุจงมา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 สาธุร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ อย่าลืมกดฝากฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถ้า แคปหน้าจอได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันจันทร์เรามาสรุปกันนะครับผมขอบคุณครับ